ขอบสนาม DARKSIDE นำเสนอมุมมืดจุดอับและความเน่าเฟะอีกฝั่งของวงการฟุตบอล DARKSIDE ในวันนี้เราจะนำพาทุกท่านไปพบกับจุดเปลี่ยนชีวิตของอาเดรียโนยอดดาวยิงชาวบราซิลที่จากครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่องว่าน่าจะมาเป็นสุดยอดกองหน้าของโลกแต่กลับกลายสภาพมาเป็นแข้งไร้อนาคตของวงการซึ่งอาเดรียโนชื่อนี้คือหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการคาดหวังมากที่สุดจากวงการฟุตบอลบราซิลเขาคือคนที่ถูกมองว่าจะมารับไม้ต่อจาก Ronaldo ในการเป็นยอดกองหน้าของโลกลูกหนังและจะพาบราซิลสืบสานความยิ่งใหญ่ต่อไปในฐานะผู้นำที่เขาเป็นกองหน้าที่มีครบทุกอย่างด้วยรูปร่างสูงใหญ่แต่ว่ากลับมีความเร็วและเทคนิคที่เหลือเชื่อตีนซ้ายมหาปลัยที่ทำให้เมื่อเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็ไม่มีกองหลังคนไหนหยุดเขาได้ง่ายๆอินเตอร์มิลานคือสโมสรที่ดึงตัวเขามาเล่นตั้งแต่อายุยังน้อยไม่เต็ม ยี่สิบ ปีแม้ว่าตอนแรกเขาจะไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งในทีมได้จะต้องโดนปล่อยยืมตัวไปฟิออเรนติน่าก็ไปแจ้งเกิดกับปาม่าก่อนจะได้รับโอกาสกลับมาที่อินเตอร์มิลานอีกครั้งซึ่งอาเดรียโนโด่งดังสุดขีดเมื่อปี สองพันสี่ ช่วยทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์รายการโคปาอเมริกาแถมด้วยแกได้รางวัลดาวซัลโวประจำรายการและก็มีอนาคตที่สดใสรออยู่อาเดรียโนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติบราซิลกลายเป็นดาวยิงตัวหลักของสโมสรอินเตอร์มิลานและก็อยู่ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีลีกที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดของโลกในยุคนั้นสถิติการถล่มประตูของเขาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแฟนบอลรักเขาเพื่อนร่วมทีมก็รักอาเดรียโนแต่แม้ว่าภายนอกจะดูแข็งแกร่งยามลงสนามไม่มีใครหยุดเขาได้แต่ทว่าภายในจิตใจของเขากลับเปราะบางและวันหนึ่งก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาและสายนั้นก็ได้เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลฮาเวียร์ ซาเนติกัปตันทีมของอินเตอร์มิลานที่เป็นเหมือนพี่ชายของอาเดรียโนได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าตอนที่เขายิงประตูใส่เรอัลมาดริดผมบอกกับตัวเองว่าตอนนี้เราได้เจอ Ronaldo คนใหม่แล้วแต่สิ่งที่ทำให้ผมกลัวก็คือการที่ทำให้เขากลับมาจากฟาเวล่าแหล่งเสื่อมโทรมในบราซิลผมรู้ดีว่ามันอันตรายขนาดไหนกับการที่คุณไม่มีอะไรเลยกลายเป็นคนที่ร่ำรวยเพราะสิ่งเหล่านี้จะมาพร้อมกับความน่ากลัวเสมอตอนที่อาเดรียโนได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวว่าคุณพ่อของเขาได้เสียชีวิตลงพวกเราทุกคนอยู่ในห้องแต่งตัวอาเดรียโนขว้างโทรศัพท์ทิ้งและกรีดร้องในแบบที่คุณไม่มีทางจินตนาการออกได้นักเตะอินเตอร์ในวันนั้นทุกคนจำได้ดีจากนั้นอาเดรียโนก็ยังเล่นฟุตบอลยิงประตูได้และอุทิศประตูให้กับคุณพ่อในการชี้ขึ้นไปบนฟ้าท่านประธานโมรติกับผมพยายามดูแลเขาเป็นอย่างดีผมปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นน้องชายแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลังจากโทรศัพท์ครั้งนั้นอาเดรียโนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และมันก็เป็นความพ่ายแพ้ครั้งสำคัญที่สุดของผมเพราะว่าเราไม่สามารถดึงอาเดรียโนออกมาจากห้วงแห่งความผิดหวังได้ผมเสียใจที่ได้แต่ดูเขากลายเป็นแบบนั้นมันก็จริงอย่างที่ซานติได้พูดเอาไว้เพราะว่าหลังจากนั้นอาเดรียโนก็ไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไปเขาโดนด้านมืดและโดนปีศาจเข้าครอบงำจิตใจกลายเป็นอีกคนและที่สำคัญก็คือเมื่ออาเมียคุณพ่อของเขาไม่อยู่มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้พวกคนทำระยำหวังจะมาฉวยโอกาสกอบโกยจากความโด่งดังและร่ำรวยของเขามาได้มากขึ้นจากที่ควรจะเป็นนักฟุตบอลชื่อดังแต่ว่าอาเดรียโนกลับไม่ทำตัวให้สมกับเป็นนักฟุตบอลวันๆเขาเอาแต่เมาเหล้าเคล้านารีตีกะหรี่แถมโดนผู้หญิงหลอกแดกอีกต่างหากซึ่งไม่ว่าอินเตอร์มิลานต้นสังกัดของเขาจะพยายามช่วยเหลืออาเดรียโนอย่างไรแต่มันก็ไม่เป็นผลยังไม่พอแค่นั้นอาเดรียโนยังสร้างเรื่องวุ่นวายด้วยการประกาศเลิกเล่นมันซะดื้อๆระหว่างที่ไปรับใช้ทีมชาติบราซิลและไม่ยอมกลับมารายงานตัวกับสโมสรไม่ว่าโมรติประธานอินเตอร์ที่รักอาเดรียโนเหมือนลูกชายพยายามจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถดึงอาเดรียโนคนเดิมกลับมาได้มันมีหลายครั้งที่เหมือนกับว่าเขาจะกลับมาเป็นคนเดิมแต่ว่าหลังจากนั้นจิตใจที่เปราะบางไม่อยู่กับร่องกับรอยมันก็ทำให้เขาดำดิ่งกับเรื่องแสงสีนอกสนามเหมือนเดิมสุดท้ายอินเตอร์ต้องยอมแพ้ยกเลิกสัญญากับเขาในที่สุดก่อนจะปล่อยตัวเขากลับไปค้าแข้งที่บราซิลบ้านเกิดของอาเดรียโนซึ่งนั่นก็เป็นการยอมรับว่าเส้นทางการเป็นนักเตะระดับโลกของเขาได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยและอาเดรียโนก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผลผลิตที่น่าเสียดายที่สุดของวงการลูกหนังเวลาผ่านไปอาเดรียโนโตขึ้นก็ยอมรับว่าตัวเขาเป็นคนทำลายชีวิตตัวเองแท้ๆเมื่อด้านมืดของตัวเองเข้าครอบงำไร้ความเป็นตัวเองตั้งแต่เสียคุณพ่อไปซึ่งเรื่องนี้เขาก็ได้กล่าวว่าสิ่งที่ผมทำได้นั่นคือขอโทษทุกคนที่พยายามช่วยผมผมไม่รู้ว่าจะเก็บความรู้สึกได้อย่างไรผมเมามาซ้อมทุกวันจนซ้อมไปไม่ทันไรทีมแพทย์ก็ต้องพาผมไปนอนที่ห้องพยาบาลสื่อพยายามจี้เรื่องนี้กับสโมสรแต่ว่าอินเตอร์ก็พยายามจะรักษาภาพพจน์ของผมโดยการไปข่าวผมมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อทั้งๆที่จริงๆผมเมาเละจนไม่สามารถเล่นได้ต่างหากนอกจากปัญหาส่วนตัวผมก็ยังพบว่าปัญหามันเกิดจากคนรอบข้างผมมีคนเลวๆหลายคนพยายามเข้ามาใกล้ชิดพยายามชักจูงผมไม่ให้ทำอะไรนอกจากปาร์ตี้ทั้งวันทั้งคืนผมเสียเงินไปวันๆเป็นล้านในตอนนั้นเพื่อแลกกับความสุขที่ไม่ได้มีอยู่จริงและมันทำลายชีวิตผมย่อยยับและเมื่อถึงวันที่ผมกลับบราซิลมันคือวันที่ผมรู้ตัวดีว่าอาชีพนักฟุตบอลของผมจะไม่มีวันดีเหมือนเดิมได้อีกต่อไปและหลังจากนั้นชื่อของอาเดรียโนก็เริ่มห่างหายไปจากวงการฟุตบอลและเรื่องราวของเขาก็สอนให้รู้ว่าคนเราไม่ว่าจะประสบความสำเร็จขนาดไหนแต่ทว่าเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อนยิ่งปล่อยให้ด้านมืดเข้าครอบงำมันก็พร้อมจะทำลายชีวิตของคุณจนไม่เหลือชิ้นดีได้เช่นเดียวกันและนี่คือขอบสนามDARKSIDEอยากฟังเรื่องอะไรที่เป็นมุมมืดของวงการฟุตบอลสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับและกลับมาพบกับขอบสนามDARKSIDEได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาสองทุ่มตรงทุกวันจันทร์หน้าเพจขอบสนามสวัสดีครับ